สวัสดีครับพี่น้อง มาเบิ่งต้นบักม่วงน้อยข่อยเด้อครับเด้อนี่ ต้นน้อยๆ นี่กำลังออกลูกครับ ต้นน้อยๆ ครับ ต้นบ่ใหญ่นะครับนี่ นี่ครับต้นน้อยๆ นี่ครับนี่ นี่ครับต้นน้อยๆ นี่ครับนี่ เบิ่งต้นมันครับพี่น้อง พอได้กินลูกแล้วครับนี่ มดแดงก็ขึ้นมาไข่แล้วครับ มดแดงขึ้นมาไข่ใส่ต้นบักม่วงครับ พุ้นน่ะ ฮังมดแดงครับทางพุ้นครับพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งครับ ฮังมดแดงครับพี่น้อง มาเบิ่งพุ้นน่ะ โอ้ย มดแดงก็มี บักม่วงก็มี บ่หลายหน่วยดอกครับพี่น้อง มาเบิ่ง นี่พอได้กินดีแหละครับ บักม่วงครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ออกลูกพุ้นนะครับ เป็นลี่ออกอยู่ก็มีครับ พี่น้องเบิ่ง เป็นลี่ออกก็มีต้นบักม่วงอะ พุ้นนะครับ เป็นลี่อยู่ข้างในพุ้นน่ะ โอ้ พอได้ตำแจ่วกินอยู่ครับ พอได้ตำแจ่วกิน อยู่ข้างๆ ต้นก็มีต้นแคนะครับนี่ ต้นแคป่าบ้านเฮาครับ พุ้นนะครับ ต้นแคป่า แต่ว่าดอกโลนซุมื้อ เก็บกินซุมื้อพี่น้อง เก็บกินซุมื้อ เก็บกินกับแจ่วบักม่วง เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งอ้อมๆ ต้นครับ อ้อมๆ ต้น มีจักหน่วยเนาะ นับหน่วยได้เลยล่ะครับนี่ มีจักหน่วยครับ โอ้ย มี หนึ่ง สอง สาม ต้นบักม่วงน้อยข่อย โอ้ พุ้นทางพุ้นก็มี หน่วยมันพุ้น โอ้ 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 ต้นทางพุ้นครับพี่น้อง เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ นี่แหละครับ ต้นทางหนึ่งพุ้นน่ะ นี่หน่วยที่สี่แล้วครับนี่ หน่วยที่สี่ ห้า หก หกหน่วย ต้นบักม่วงน้อยข่อยออกลูกหกหน่วยพี่น้อง ฮังมดแดงก็มีพุ้น ฮังมดแดงพุ้นน่ะ ฮังมดแดงอยู่ทางพุ้นเด้อครับพุ้นน่ะ ฮังมดแดง โอ้ พอได้กินอยู่ครับ พอได้กินอยู่ พอได้กิน พอได้กิน พอได้กินแจ่วอยู่ต้นบักม่วงน้อย ปลูกเล่นๆ ขึ้นอีหลีพี่น้องเอ้ย ต้นดอกแคก็มี ดอกแคป่าพี่น้อง พอได้ตำแจ่วกินกับบักม่วงคู่กันเลยครับ ตำแจ่วบักม่วงดีๆ กินกับลวกดอกแคป่า โอ้ พอได้อยาก พอได้กินพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะครับ พาพี่น้องเบิ่ง เอา ดอกแคป่านี่มีจักดอกนี่ ดอกแคป่านี่ โอ้ มีอยู่ครับ หลงเหลืออยู่ดอกแคป่านี่ นี่ ดอกแคป่ากำลังขึ้น นี่นะครับ ดอกแคป่าเด้อนี่ นี่ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งนี่ โอ้ ว้า ทางพุ้นก็มีอีกพุ้นน่ะ เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง พาพี่น้องมาเบิ่งพืชผักสวนครัว รั้วกินได้ เอา คลิปนี้ก็สมมาพาควรครับ ถือโอกาสลำลาพี่ลำลาน้องนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปูนปูน